ยุคนี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่าเป็นยุคออนไลน์ ใช่ครับ การฝากบ้านขายบ้าน ต้องขายทางออนไลน์ กับผมนายไชยวัฒน์ ปัญญาทา บริษัท The Best Property อสังหาริมทรัพย์จังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมที่จะดูแลและรับใช้ทุกท่านที่ต้องการขายบ้านขายที่ดิน รับฝากกับบริษัท The Best Property รับฝากกับหนุ่มใหญ่ บริการท่านนะครับ ฉับไวทันใจ โทรมาปุ๊บ ไปพบปั๊บ หน้าที่ของผมคือตรงนี้นะครับทำอยู่2อย่าง คือรับทรัพย์นะส่งทรัพย์ให้กับบริษัท บริษัทยิงแอดโฆษณา ต่อมานะครับเมื่อมีผู้สนใจก็พาผู้ซื้อมาพบกับผู้ขาย ตกลงกันเองนะครับ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ตกลงกันได้ก็มีการทำสัญญา วางมัดจำกัน จะเดินสินเชื่อเราก็มีทีมสินเชื่อดูแลท่านนะครับ จนสำเร็จมีการโอนทรัพย์ มีการจ่ายเงินนั่นแหละ บริษัทก็จะคิดค่านายหน้าเพียง 3% ดังนั้นนะครับจึงอยากจะฝากทุกท่านว่าต้องการขายบ้านขายที่ดิน เรียกใช้หนุ่มใหญ่ 065 441 6914 ทุกวันยินดีรับใช้ครับ